ZTV.
ช่วงนี้เราจะมาอัปเดตยนตรกรรมยานยนต์กัน แต่จะเป็นรุ่นไหนและมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ตามไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับความสุขของออมนะคะ ก็คือการได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการมีรถคู่ใจดีๆสักคัน ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุข สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยตลอดการเดินทาง ซึ่งวันนี้ออมเจอแล้วนะคะ อยู่ข้างๆออมนี่เองค่ะกับ New Mazda CX-8 นั่นเองค่ะ สำหรับ New Mazda CX-8 คันนี้นะคะ ถือว่าได้รับการออกแบบอย่างละเอียดแล้วก็พิถีพิถันมาก ๆ ภายใต้คอนเซปต์ Less is more นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะเน้นความเรียบง่าย แต่สะท้อนออกมาแบบโดดเด่นมาก ๆ ตั้งแต่การดีไซน์ภายนอก ไปจนถึงห้องโดยสารภายในเลย โอ้โห ด้านในดูกว้างมากคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ เราสามารถเลื่อนปุ่มทัชนู่นทัชนี่แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีระบบ Mazda Connect ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้แล้วแต่ว่าคุณใช้โทรศัพท์อะไรนะคะ หรือถ้าทัชไม่สะดวกเขาก็จะมีปุ่มควบคุมอัจฉริยะอยู่ตรงนี้กดได้เลยนะคะ หรือถ้าอันนี้ยังไม่สะดวกอีกนี่ค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลยนะคะ สามารถควบคุม control เรื่องของเมนูต่างๆ ตรงนี้ได้เลยและพวงมาลัยก็จับได้กระชับมือมากๆค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมพอมานั่งตรงแถวที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นที่นั่งของผู้โดยสารตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า captain seat นะคะ เพราะว่าจะนั่งแบบสะดวกสบายมากๆ นอกจากนี้ค่ะเขาจะมีแอร์ให้โดยเฉพาะเลย เราไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยนั่งแถวที่ 2 แถวที่ 3 จะรู้สึกว่าร้อนหรือเปล่า นอกจากจะมีแอร์ให้แล้ว ที่เบาะค่ะเขายังจะมีลมแบบปรับอุณหภูมิให้เย็นขึ้นได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับได้ทั้ง2เบาะเลยนะ ขยับมาอีกนิดนึงจะมีช่องวางแก้ว ด้านในมีที่เก็บของค่ะ สามารถใส่สัมภาระได้ มีที่ชาร์จแบตนะคะ นอกจากนี้ด้านล่างมีที่เก็บของเช่นเดียวกัน ถือว่าเขาให้มาครบมากๆเลยนะคะ และถ้าเราเดินทางไปไหนไกลๆ รู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันร้อนจังเลย นี่เขามีม่านบังแดดให้ด้วย แต่ถ้าเอ้ยอยากชมวิวอ่ะ ก็สามารถเอาออกได้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดปุ๊บเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปุ่มเดียวจบเลย เราสามารถพับเบาะ แบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ ทำให้พื้นที่ด้านหลังมันกว้างมากยิ่งขึ้น ถือว่า New Mazda CX-8 คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ครบครันมาก ๆ สำหรับ New Mazda CX-8 เนี่ยเขามีให้เลือก 2 เครื่องยนต์ด้วยกันค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด 2.5 ลิตร ให้พละกำลังสูงถึง 194 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 258 นิวตันเมตร แล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง 13.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ส่วนเครื่องยนต์ Skyactiv เขาจะเป็นแบบ Clean Diesel ขนาด 2.2 ลิตร แรงม้าสูงสุดเนี่ย 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรค่ะ ประหยัดน้ำมันสูงถึง 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาก ๆ ด้วย ด้วยความครบครันของเทคโนโลยีความสะดวกสบายและความปลอดภัย คุณภาพพรีเมียมของห้องโดยสาร สมรรถนะในการขับขี่ที่เหนือกว่า ซึ่งเขาคำนึงถึงการใช้งานของทุกคนในครอบครัวอย่างแท้จริงเลยนะคะ และออมกับครอบครัวก็เลือก New Mazda CX-8 เดินทางไปท่องเที่ยวกันค่ะ คุณผู้ชมและครอบครัวก็สามารถมีความสุขแบบออมได้นะคะ ซึ่งใครที่อยากจะไปชมตัวจริงของ New Mazda CX-8 สามารถไปได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการทั่วประเทศของ Mazda เลยค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของออมแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ